2. มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมครั้งยิ่งใหญ่ ในทุกระบบทั้งทางถนนทางรางทางทะเลและทางอากาศ รองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในอนาคต ยกบทบาทของประเทศจากความโดดเด่นทางภูมิรัฐศาสตร์ให้เป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ ด้านการบินด้านการขนส่งสินค้าด้านการท่องเที่ยวและอื่น ข้อ 3 มีความพร้อมเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัล และเศรษฐกิจแพลตฟอร์ม โดยมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัลและ 5G ที่โดดเด่นในภูมิภาค เป็นที่ดึงดูดการลงทุนบริษัทชั้นนำของโลกหลายราย ซึ่งจะส่งเสริมบทบาทให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้าน 5G Data Center Cloud Service ที่สำคัญในภูมิภาคมีการใช้ประโยชน์ของประชาชนในชีวิตประจำวัน การศึกษาหาความรู้การประกอบอาชีพเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองและสร้างรายได้ที่สูงขึ้นของคนทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพ ข้อ 4 มีการกำหนด 12 อุตสาหกรรมเป้าหมาย ซึ่งล้วนเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคต รวมทั้งมีเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC และเขตส่งเสริมเศรษฐกิจเพื่อกิจการพิเศษ ทั้งด้านการแพทย์ ด้านนวัตกรรม ด้านดิจิทัล เป็นต้น ที่มีแหล่งบ่มเพาะแรงงานทักษะสูง แรงงานแห่งอนาคต รวมถึงเกษตรอัจฉริยะ เพื่อตอบสนองตลาดแรงงานในอนาคต และการพัฒนาประเทศในศตวรรษที่ 21 ข้อ 5 สร้างกลไกในการบริหารจัดการทรัพยากรที่สำคัญของชาติ วงเล็บ 1 น้ำ ออกกฎหมายน้ำฉบับแรกของประเทศมีสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช. บูรณาการหน่วยงานน้ำในทุกระดับ 2. ดิน ตั้งคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ คทช.
ขอคลิป
และจัดทำแผนที่วันแมป
ช่วยเปิดแอร์ ช้าให้หน่อยสิ
เพื่อแก้ปัญหาที่ดินซับซ้อนมาหลายสิบปี รวมทั้งจัดสรรที่ดินทำกินให้แก่ประชาชนผู้ยากไร้เกษตรกร 3. ป่า เช่นออกกฎหมายป่าชุมชน ไม้มีค่าและตลาดคาร์บอนเครดิต เพื่อส่งเสริมการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศ ข้อ 6 การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เช่น 1. ส่งเสริมสวัสดิการกลุ่มเปราะบาง ทั้งเด็กผู้สูงอายุผู้พิการ 2. ส่งเสริมบทบาทกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ. กองทุนยุติธรรม และกองทุนการออมแห่งชาติ กอช. เพื่อสร้างสังคมที่เท่าเทียมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง 3. การยกระดับ ศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ด้วยการศึกษา รองรับความท้าทายใหม่ๆของโลกในอนาคต ข้อ 7 ปฏิรูปกฎหมายไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ ส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขัน อำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจ และดึงดูดการลงทุน เพื่อสร้างรายได้เข้าประเทศ รวมทั้งแก้ไขและบังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล สามารถแก้ไขวิกฤตชาติได้ในหลายเรื่อง เช่น ปลดธงแดง ICAO และแก้ปัญหาการประมงผิดกฎหมาย IUU สร้างความเชื่อมั่นประเทศไทยในเวทีโลก ข้อ 8 ประยุกต์เทคโนโลยีที่ทันสมัยในระบบราชการไทย ที่ยกระดับการให้บริการแก่ประชาชนและเอกชนที่เข้าถึงง่าย สะดวกโปร่งใส เช่น 1. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ช่วยให้การจ่ายเงิน ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางตรงเป้าหมาย เต็มเม็ดเต็มหน่วย ตรวจสอบได้ 2. UCEP สายด่วน 1669 บริการแพทย์ฉุกเฉิน ฟรีทุกสิทธิ์ ทุกโรงพยาบาลเป็นต้น 9. สร้างความสัมพันธ์ทั่วโลกทั้งในรูปแบบทวิภาคีพหุภาคีและเขตการค้าเสรี FTA รวมทั้งรื้อฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียเพื่อขยายความร่วมมือ แลกเปลี่ยนประสบการณ์และตลาดการค้าระหว่างกัน ทั้งนี้การเดินทางของประเทศไทยในช่วง 9 ปีที่ผ่านมาไม่ได้ราบรื่นหรือง่ายดาย ยังคงมีวิกฤตโควิด วิกฤตความขัดแย้งในโลก ที่ส่งผลกระทบด้านราคาพลังงาน ค่าครองชีพและเงินเฟ้อจนถึงปัจจุบัน แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทย ช่วยให้เราฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ และฟื้นตัวมาได้ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ยังคงผันผวน ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน เพื่อนข้าราชการและทุกภาคส่วน ที่ได้เสียสละและอดทนในทุกสถานการณ์ที่ผ่านมา เพื่อให้ส่วนรวมสังคมและประเทศชาติกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง ซึ่งผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าประเทศไทยนับจากวันนี้เป็นต้นไป จะไม่ได้เริ่มนับที่หนึ่งอีกต่อไป หากทุกอย่างที่เราสร้างกันมานั้น ได้รับการต่อยอด ก็จะทำให้เราเดินทางเข้าสู่เส้นชัยได้เร็ววันขึ้นครับ
อืม
เดี๋ยวคงมี
ฮะ
ไอ้แบบเนี่ยอะไรคำพูด ออกเปิดออกเฮ้ย
แต่ว่า ไม่พูด
ท่านพูดนะโพสเฉย
เอาเนี่ย
นี่
ๆนั่นโพสใน
ใน Facebook ค่ะส่วนตัว
Facebook เนาะ
ท่านโพสเหรอ
Facebook ประยุทธ์จันทร์โอชา
เอาก็อันนี้อยู่แล้วหลังนั้นนะ
ฮะ
ไม่พูดไม่ได้พูดแถลงค่ะ
ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดนะที่เขาโพสต์มาครบอยู่แล้ว
ครับ
จะพูดก็มีคนละความเท่านั้นแหละเนื้อหามันก็คงอยู่เต็มอยู่แล้ว นะ เพราะงั้นแค่นี้ ผู้จะเป็นมาเป็นนายกสืบทอดนี่นะ ต่อยอดอันนี้ก็จบแล้ว
ครับ
หันไปถามอุ้งอิงนี่ว่าอ่านแล้วเนี่ย เขาจะรู้เรื่องไหม
ดู
เขาจะมาทำงานอะไร
มี
ไม่ใช่ดูถูกเขานะ
เศรษฐา
ครับ อืม
บารมีมากเลยอะจำได้
เลี้ยงลูกให้ดีกันแล้วกันมีลูกหลายคนแล้ว
เห็นว่าคุณหญิงไม่อยากให้มา
ไม่อยากให้เป็น
ไม่อยากให้มาหรอกเพราะว่า
ลำบาก
เขาเพราะมันเขารู้อยู่ว่าลูกเขาขนาดไหน แล้วงานขนาดไหนผัวเขาก็ทำมา ลูกเขาขนาดไหน ตัวเขาเองเขาเป็นคนไม่ได้อยากไปได้เป็นไม่ได้อะไรของเขาเฉยก็เห็นอยู่ชัดๆอยู่แล้ว
ไม่เหมือนพ่อ
เขาก็ไม่ได้อยากเป็น
ไม่อยาก
มีแค่อยากเลี้ยงลูกเฉย
เรื่องละการเมืองเขาก็ไม่เขาไม่ได้ชอบการเมืองนะ
ครับ
คุณหญิงพจมานก็ชอบเงินอย่างเดียว
ครับ
ก็ชอบเงินกับเนื้อที่ดิน
เขาหน้าป้อมเพชรนะครับ
อ่า
หน้าป้อมเพชรเงินกับที่ดินเขาเป็นคนสกลนครไปเลย
ไม่ใช่ป้อมปืน เอาละฮะ
อ่าอ๋อ
แหมไม่ใช่นะป้อม
หน้าป้อมเพชรคนสกลนคร
ที่มาอยู่วัดมีน้าป้อมเพชรคน ครอบครัว
อืม
ดูพิจารณาดูว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช้วิธีการแถลง หรือว่าไปประกาศออกทีวีอะไร
นั่นแหละไม่ต้องโฆษณาเป็นแต่เพียงตั้งเป้าให้เขารู้ว่าเรามีสันจิตจะ
ไม่
เรามีทิศทางในความมุ่งหมายว่าเราจะทำอะไร
ครับ
ไม่ต้องไปพูดถึงว่ากันว่า อะไรล่ะวิสัยทัศน์อะไร
ไม่ใช่ครับคือนี่เหมือนอำลาประชาชนอ่ะ นะครับ ปกติก็อาจจะต้อง
เป็น เชิงอำลาประชาชนก็ได้
ทีวีฮะ
ว่าได้ทำงานไปสำเร็จขนาดนี้แล้ว
อ่า
นะขอวางขอพักหรือว่ามันจะพักก็พักวางมือ ก็ได้ นะวางมือก็บอกก็ได้ ชี้ให้ชัดว่า ในการทำงานของประเทศไม่ใช่งานเล่นๆไม่ใช่งาน มานั่งฉาบฉวยหาเสียง แล้วก็เลี้ยงไข่เลี้ยง
ยังบริวาร
อำนาจบริวารเลี้ยงอำนาจตนเองไปอย่างโลกเป็น
ครับ
โลกเขาเป็นในการเมืองคือเลี้ยงอำนาจบริวารเลี้ยงอำนาจของตนเอง อยู่
บิ๊กป้อมนี่ชัดเจนนะฮะ เลี้ยง
นั่นแหละ มัน
ใช้กล้วย
ไม่ได้มีประสิทธิภาพในการสร้างสรรค์ประสิทธิภาพในการที่จะ
แจกแต่กล้วย
บูรณะ ทั้งทรัพยากรสถานที่ และ มนุษยชาติ มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น แต่นี้ก็ทำ เพราะงั้นมันก็
แต่เรา ใช้วิธีโพสต์ ไม่ได้ใช้วิธีไป
ว่ากันจริงๆแล้วดีที่สุดแล้วล่ะ
พูด ครับ
ใน กระบวนการ รัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ด้วย มันหมดนั่นแหละสังคมศาสตร์ด้วย
คือแทนที่จะออกทีวีแล้วก็แบบพูดอำลาพี่น้องมันเหมือน อันนั้นมันจะใหญ่ไป อันนี้ก็แบบเหมือนลด
อำลาเฉยๆก็เท่านั้น
ตัวลดตน
คิดว่ามีหลายนัยยะเหมือนที่พ่อครูบอกหลายนัยยะในเชิงที่ว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันทำมาแล้วนะถ้าไม่ทำต่อเนี่ย
แบบไปเงียบๆเออ อ่า
มัน
ใครจะมาทำเมื่อก็ฝากฝังงานไว้ให้ผู้
อ่า
ใช่
ที่ทำต่อด้วย อย่างน้อยก็ดูแลสิ่งเหล่านี้ที่ทำแล้วนี่อย่าให้มันเสื่อม อย่าให้มันลดกว่านี้ ต่อยอดได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะทุกอย่างมันต้องบูรณะ มันไม่เที่ยง มันต้องบูรณาการอยู่ตลอดเวลา
ยุทธศาสตร์ชาติ20 ปี
ข้อแรกเลยเห็นรูปแว่วๆมาแล้วว่าจะ
ก็จะยกเลิก
ยกยอดไปรื้อ <laughs> จะไปรื้อ
พวก หาเสียงกันนะว่าจะยกเลิกนะพวก
ข้อแรกนี่จะโดนรื้อเลย
ก้าวไกลอะไร ไม่เอา
เพื่อไทยเนี่ย
เพื่อไทยก็ด้วย
เพื่อไทยด้วย
เศรษฐาเขาก็ดูเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักดูท่าทางคุมคลังด้วยหรือเปล่าคุมกระทรวงอะไร
ใช่
คลัง
คุมกระทรวงการคลัง
ควบนายกกับคลัง
แล้วแจกเงิน
แจกดิจิตอลนะ
ต้องทำให้ได้ตามที่หาเสียง
คุณทักษิณก็ควบไอ้โรงพยาบาลตำรวจกับโรงพยาบาลคลัง ควบหลายโรงพยาบาล
ที่จริงแล้วลอง
อยู่แล้ว วันนี้ก็อยู่บ้านนะ
มองลึกๆแล้ว ไอ้แจกดิจิตอลเนี่ย มันดีดูดีว่า เอาไปเอามาแล้วเองก็คว้าลมแรงๆเท่านั้นแหละ แจกดิจิตอล ฉันมี ลมแรงๆ
เราไม่ได้ใช้ก็กลับเข้าคลัง
อะ
เราไม่ได้ใช้ก็กลับเข้าคลังไม่มีเงินสด
ไม่มีเลย
มันไม่มี
ไม่มีเนื้อ
ไม่มีนะไม่มีธนบัตร
ไม่มีเนื้ออะไรบอกแต่ตัวเลขไงไปแล้วก็นึกว่าฉันมีตัวเลขเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีธนบัตร
ซื้อได้เฉพาะในแวดวงมัน
มันลมๆแรงๆไงดิจิตอล
มันซื้อได้เฉพาะในแวดวงของมัน
มันอยู่ในสายลม นะ
ซื้อได้เฉพาะในแวดวงออนไลน์อะไรพวกนั้น
ใช่มันอยู่ในสายลมมันไม่ได้ทั่วไปมันไม่ได้กัน ทุกคนยอมรับทั่วกันไม่ใช่เองสมมุติร่วมกันเท่านั้นเองไงก็ยอมรับร่วมกัน
ได้ ใช่ต้องเฉพาะแวดวง
มันเท่ากับ ไอ้กายสามอะ
ในนิรมาณกาย
นิรมานกายอธิสมานกายสัมโภคกายเท่านั้นมันเป็นเรื่องสมมุติจริงๆเลยมันเป็นเรื่องโมเมระหว่างที่เฮ้ยรู้กันนะแล้วก็ทำอย่างนี้นะก็อยู่กันอย่างเงี้ย
สัมโภคกาย คือ
แต่ถ้าไปเอาสินค้ามาไม่ใช่ ละมาแล้วนะคะ
ไม่ใช่แล้วถ้าเป็นสินค้าถ้าเป็นชิ้นเป็นอันเป็นอะไรไม่ใช่แล้ว
เพราะสินค้ามันต้องมีมูลค่า จะมีมูลค่าที่จะต้องมาจ่าย
แต่ถ้ามันอินไปด้วยไงฮะไอคนที่มันมี
อินไปด้วยมันก็บ้าๆบอๆกันไปอยู่ก็
เงินจริงๆอยู่แล้วมันก็เอาไปให้เขาอ่ะนึกว่ามันจะได้
ดิจิตอลมันไม่มี
ถูกหลอกนะฮะหมายถึง
ก็ดิจิตอลมันไม่มีเงินอิน
ไอคนที่มีเงินจริงๆแต่มันไปอินกับดิจิตอลมันก็เอาเงินตัวเองอะ
หายไปด้วย
ไปใส่
มันหายไปไง แล้วมันก็เอาไปลงไปในลม
ก็ซวยมาหลายคนละ
ไอ้มันมีชิ้นนั้นเอาไปลงไปในลมเลยก็หายไปเลยด้วย
มัน
ไม่ใช่นะไอออกมานี่เงินยังไม่ได้แต่ว่าเขาโกงไปหลายร้อยล้านนี่เกือบจะถึงพันล้านแล้วที่เขาได้เนี่ย
มัน ก็ไม่รู้
ในที่ขายเนี่ย
ก็ไปถามก็ดูชัดๆ
เขาโกงกันไปแล้วพันกว่าล้านเนี่ย
อ๋อ
ไอเรื่องเนี้ย
ไอ้เงินดอลลาร์นี่มันก็สมมุติขึ้นมาทั่วโลกแต่ว่าคนที่คนยอมรับแล้วไงฮะแต่ไอเนี้ยคนยังไม่ถึงจุดที่คนจะยอมรับหรอกไอ้ดิจิตอลเนี่ยฮะมันล้มไปหลายอันละ
อืม อืม
ตั้งสกุลขึ้นมาเองเฉย
แต่ว่าในย่านนี้ถ้าสมมติว่าซื้อสินค้า สินค้ามันจับต้องได้ พอจ่ายสินค้าไปแล้วเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ต้อง support ค่าสินค้า อย่างเงี้ยมันจะเกิด
ใช่ ก็ใช้เงินจริงไป support
ใช่แล้วเงินก็จะเฟ้อ
เราอยู่กับอย่างเราเนี่ย สำคัญที่สุดปัจจัยสี่เราก็อยู่กับปัจจัยสี่แค่นี้ ไม่ต้องไปพูดเรื่องเงินเรื่องทอง
ใช่
ช่างหัวมันนะ
แลกกันเอาเงินของไปแลก
เราก็วนเวียนเหมือนกับใช้เราใช้ทุกวันนี้เราใช้เงินบ้าง
นิดหน่อย
เมื่อเราก็ใช้คูปองเท่านั้นเอง เมื่อเราใช้คูปอง
ถ้าในหมู่บ้านเราเนี่ยแทบไม่ต้องใช้จริงๆเลย
ใช่
มีดิจิตอล
คนนอกมาก็ใช้เงินบ้างเมื่อคูปองเท่านั้นเอง เราไม่ได้ไปสำคัญมั่นหมายคูปอง ถ้าจะเรียกจริงๆคือโกเต็กนะ
โอ้
เงินโอ้ไม่ใช่กงเต็ก
โห สบาย กงเต็ก
จ่ายอยู่ครับจ่ายแล้วเงินค่า
ไม่ใช่โกเต็ก
กง
ไฟ
เงินกงเต็กอ่ะ
กระดาษทิชชู่ละทิชชู่เรือ
นอกนั้นต้องจ่าย
กงเต็ก
กระดาษทิชชู่
ไม่ใช่โกเต็กเงินกงเต็กอ่ะ
เงินกาโม่
เออ
เงินกาโม่การ์ตูนกาโม่ครับ
อะ
เงินกาโม่
เงินกาโมเงินอะไร
ตอนเป็นเด็กเล่นเงินกาโม่
แบงก์กาโม่แบงก์ตลกแบงก์ปลอม
คล้ายๆตีเช็คล่วงหน้าหรือเปล่าครับเงินดิจิตอลคล้ายๆตีเช็คล่วงหน้าใช่ไหมครับ
ตีเช็คล่วงหน้า
ก็คล้ายกันคล้ายกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เช็คล่วงหน้ามันก็ยังฟ้องกันได้
อันนี้มันมุกขึ้นมาในหมู่เงิน
ไอ้นี่มันลอยลอยเลยลอย
พูดถึงเรื่องเงินครับ ก็บอกว่าเมื่อวานนี้ธนาคารโลกประกาศให้เงินกีบของลาวเป็นเงินขยะถาวรอันดับ3ของโลก
นะ
พยาถาวร
และเตือนนักลงทุนให้ระวังการลงทุนในลาวเพราะประเทศลาวไม่มีเงินทุนสำรองที่เชื่อถือได้ รองรับความมั่นคงของระบบเศรษฐกิจของลาวเลยแม้แต่สกุลเดียว สรุปธนาคารโลกประกาศให้ลาวเป็นประเทศล้มละลายถาวรนั่นเองครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาในเร็วๆนี้ก็คือคนลาวจะอพยพหนีความอดอยากเข้ามา
โอ้ย
ขายแรงงานในประเทศไทยอย่างมืดฟ้ามัวดิน
ครับ
เพราะอยู่บ้านที่ลาวก็มีแต่รอวันอดตายเท่านั้นเอง
อ้าว สมพรมาแล้วนี่สมพร
เรื่องจริง
พวกเราชาวไทยก็อย่าเอารัด
นายดี
มันก็ปลูกผักปลูกพืชกินที
เอาเปรียบพี่น้องชาวลาวเลยนะครับ
โง่อะไร
เขาไม่สะดวกก็ต้องใช้ในการซื้อรถซื้อทีวี
อ่า อ่าก็
ไม่มีเขาคิดว่า
ติด
นั่นแหละบ้า
แค่
ติด
บอ
หุงข้าวกินนี่มันไม่พอมันติดไปแล้วติดละครไทยไป
คนไทยแหละ
ก็มี
เออ
แล้ว
ข้าวกินมีดินเดินตะวันมีสองพี่น้องมีเศษจบเห็ดมีเก็บ
ใช่
ไอ้ไทยนี่เป็นมอมเมาให้ลาวติดละครไทยไปแล้วไม่มีละครไทยดูนี่ตายต้อง
ใช่ ใช่
ผมไม่ค่อยพูดลาวภาษาลาวนะเดี๋ยวนี้พูดภาษาไทย
มี AS มี เข้าไปทั่วถึงไหม
นะ
ประเทศไทยเข้าไปกลืนแล้วค่ะ พูดภาษาไทยกันเยอะ
ใช้เงินไทย
ขนาดสมพรยังพูดภาษาไทยอะ
เงินไทยใช่
เนี่ยอีกหน่อยก็ไทยก็ไปเทคโอเวอร์ไป
ได้ข่าวว่าประเทศบินอะไรเขาก็ไม่ใช้ดอลลาร์
เทคโอเวอร์ประเทศลาว
เป็นเมืองขึ้นของไทยโดยที่ไม่ต้องไปตีเลย
แล้วนะ
ไปเทคโอเวอร์ประเทศลาวก็แล้วกัน
น่าจะแม่นเลย
เหมือนเรานี่ก็ค่อยเทคโอเวอร์กุดละงมไปเรื่อยๆ
แม่น ค่ะ
เป็นคนงานบ้านเราไปเรื่อยๆ
เทคโอเวอร์กุดละงมไปในอีกสัก100 ปีนี่สงสัยกุดละงมก็คง มีแต่ชื่อ หรือว่าชื่ออาจจะหายไป
เขาก็มาตั้งร้านเพราะว่าบ้านเรามีคนมาเที่ยว ก็เหมือนกับร้านของแฟนไทย
ก็อาศัยเราทั้งนั้นน่ะกุดละงม นอกนั้นก็ทำราชการอะไรต่ออะไรไป ค่อยๆ
แต่ข้าราชการลาวนี่ขี่รถเท่านั้น
มาทำงานที่เรานี่เยอะนะ
เยอะครับ
มาทำงานที่เรา
ครับ
เป็นร้อย
แล้วก็ ราชการบางอะไร
นี่มาเป็นแม่ค้าเนี่ยหลายคนละอีกหน่อยก็โอ้ยมาเป็นแม่ค้าที่นี่ไม่ต้องเสียเงินใหญ่
ทั้งนั้นนะฮะเขาก็ ไม่ใช่แม่ค้าก็มาเป็นคนงานมาอะไรทำมาหากินอยู่เนี่ยตลอดเยอะแยะแล้วตลอดมาตั้งมนุษย์
มีเด็กคนหนึ่งมีเด็กคนหนึ่งมาตั้งแต่อยู่ในท้อง
น่า10 ปีกี่สิบ
อ๋อเจ้าพลอย
ยังมานอนอยู่เนี่ย
ปีแล้วมาก่อนมีกันมาก่อน
<laughs> มาตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว
ผมก็คิดว่านี่ที่นี่เป็นที่ของเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขานะแต่ไม่มาเรียนท่านไหน
มาเลย
อืมแต่เวลาเรียนก็ไปเรียนข้างนอก
<laughs> อีกหน่อยคงส่งมาเรียนแบบภูผา ภูผานี่มีเด็กชาวเขามาเรียนนะเนี่ยจนโอ้
อืม
นั่นแหละเองเราก็เป็นอย่างนั้น
มีเด็กคนละงมนะเป็นม.1คนหนึ่งครับ
แล้ว
ใช่
ต่อไปเด็กเล็กเราจะรับได้สุรวงศ์
มีเด็กม.1 คนหนึ่งเป็นเด็กคนละงม
ไม่มีนะ
เขาบอกพ่อแม่เขาอยู่คนละงมนี่
ฮะ
ผมเคยถามเขา
เหรอ
เหรอ
ใครคะ
แต่เป็นคนใต้แต่เขาเป็นคนใต้นะอพยพมาอยู่คนละงม
อ๋อ
เหรอคะ
แล้วก็ให้ลูกมาเรียนที่นี่
ใครอะเนาะ
รู้ที่เราอ่ะ
ไม่เห็นนะ
มีอ่ะ
เขาบอกผมเขาเป็นคนเด็กคนละงม
เหรอ
เออ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อแต่ว่าเป็นคนใต้ใช่ไหมเป็น
เป็นผู้ชายอ่ะผู้ชาย
เป็นผู้ชายเหรอ
คนใต้
อ่า
อ๋อ
มีไหม
ใต้ไม่เห็นมีนะถามดู
ก็ผมไป
เดี๋ยว
ลองถามเขาดู
ลองถามดูอีกที
อ๋อได้
มีคนหนึ่ง
ก่อนหน้านู้นเนี่ยเคยมีโอ้โหนานมาตอนผมมาอยู่ใหม่ๆมีเด็กอยากจะมาเรียนแต่ตอนป.6อ่ะอยากมาเรียน
ยังไม่มา
แต่พอขึ้นม.1ไป
ติดแสงสี
เออยังไม่มา
ที่นี่มันบอกแค่ไม่ให้ใช้มือถือมันก็ ไม่ใช้เงิน
ไม่ใช่เงินไม่ใช่มือถือมัน
หายใจสองเฮือกนี่ก็
แล้วก็
ก็ลากแล้ว
ไม่ มาแล้ว
พลเอกประวิตร
ยุ่งแล้ว
กินมังอีกเอาตายแล้ว
โพสต์ใน
ไม่ใช่
ว่ะ
เฟซบุ๊ก
เงินไม่ใช
โน่รา
มือถือนี่มันก็โอ้ย
ย่อมาจาก
กินมังไม่ให้กลับบ้านอีกเอาเสร็จไม่มาละ
ครับ ที่อ่านแล้วก็ฟัง ในไทยโปสเตอร์
มันเป็นการคัดเลือกในตัว
จะลง
คัดเลือกเด็กถ้ามันยัง
ประชาชน
สำเริงสำราญอะไรอยู่บ้างมันก็มาไม่ได้ มันก็จะต้องเป็นคนมักน้อยสันโดษลงมา
ขนาดคัดมาแล้วก็อยู่ยากนะไม่ใช่ง่าย
เป็นการคัดคนไปในธรรม ตามธรรม